วันนี้เสนอเมนู ผัดตับไก่พริกไทยดำ อืม น่ากินมากทุกคน มาทุกคน ผัดตับไก่พริกไทยดำ อื้อหือ
มีเครื่องในด้วย
มีเครื่องในด้วย อร่อยมากเลยเธอ เมนูสำหรับบำรุงคนท้อง เพราะว่าตับมีธาตุเหล็กสูง ธาตุเหล็กบำรุงสมอง แล้วก็เติมสมองเด็กในท้องให้เต็ม อืม ขนาดวันนี้คุณแม่ทำไปอ้วกไปเนี่ยยังอร่อยเลยไม่รู้ทุกคนเขาปรุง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 มันก็ออกมารสชาติเนี้ยถ้ามันเผ็ดก็กินกับน้ำพริก น้ำพริกปลาย่าง แฟนผมก็ตำเองอีก ไปทำบ้านแม่ แต่ที่บ้านแม่ไม่ค่อยสะดวกถ่ายเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาอวดเลยทุกคน น้ำพริกปลาย่างก็หอมมาก เอาปลาย่างมาตำละเอียด อืมจะเผ็ดอืมดูแหละ มันอร่อยเพราะคนตำด้วย กระเทียมพริกไทยอ่ะ
แค่กระเทียมพริกไทยก็เผ็ดแล้วอะ
ใช่
แล้วเธอกินกับน้ำพริกเนี่ยโหย
เผ็ดร้อน อร่อยทุกคน แซ่บมาก อื้อหือ ปลาย่างก็หอมมาก หัวใจ อืม หมดแล้วทุกคน อื้อหือ อร่อยมาก แต่กับข้าวยังเหลืออยู่ เอาไว้กินมื้อ ต่อไป ว่าอิ่มแล้ว เผ็ดด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย